สวัสดีค่ะนะคะพบกับอาจารย์แพทย์อีกแล้วค่ะกับการเซ็นพยัญชนะแรกของลายเซ็นค่ะวันนี้ถึงคิวของอักษรออ่างนะคะใครที่ขึ้นต้นชื่อด้วยออ่างก็รอฟังมาหลายๆคลิปแล้วนะคะ คลิปนี้ก็ออ่างก็ได้เปิดตัวกันแล้วค่ะนะคะเพราะว่าอาจารย์ก็ชื่อ อักษรนำด้วยออ่างอีกเช่นกันนะคะคนที่ขึ้นต้นชื่อด้วยอักษรออ่างเนี่ยนะคะเขาบอกว่าจะเป็นคนที่จิตใจดีค่ะนะคะเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แล้วก็รักใคร่คนรอบข้างเป็นอย่างดีเลยนะคะมีความซื่อสัตย์ต่อเพื่อนแล้วก็คนรักนะคะเป็นที่ไว้วางใจของคนอื่นอยู่เสมอๆนะคะและก็ยังเป็นผู้ฟังที่ดีเป็นที่ปรึกษาได้อย่างดีเยี่ยมด้วยนะคะอักษรออ่างเนี่ยนะคะถือได้ว่านะคะการเซ็นอักษรเนี่ยข้อควรระวังมีอยู่แค่ข้อเดียวเท่านั้นก็คือเซ็นอย่าให้เป็นกลมๆเหมือนเลขศูนย์เพราะบางครั้งใครที่ขึ้นต้นด้วยชื่อออ่างเนี่ยมักจะเซ็นแบบว่ามือเร็วนะคะก็คือเซ็นเป็นลักษณะกลมๆอย่างนี้เลยนะคะ ซึ่งถามว่าดีไหมนะคะมันมีทั้งข้อดีและมันก็มีทั้งข้อเสียด้วยค่ะเพราะว่าข้อดีของอักษรที่ขึ้นต้นด้วยกลมๆอย่างเงี้ยนะคะ มันจะ ส่งผลว่าเขาเป็นคนที่ปรับตัวเข้ากับคนอื่นได้อย่างง่ายนะคะเรียกได้ว่าอยู่ที่ไหนก็เป็นที่รักของคนอื่นแต่บางครั้งการที่ปิดตัวอักษรไปหมดเนี่ยข้อเสียของเขาก็คือการเงินก็ไม่สามารถที่จะเข้าได้ความคิดใหม่ๆนะคะหรือไอเดียอะไรใหม่ๆก็ไม่สามารถที่จะต่อยอดหรือเข้าได้เพราะว่าเขายึดติดหรือยึดมั่นในความรู้เดิมยึดมั่นในสิ่งเดิมๆที่เขาสะสมมาแล้วเพราะฉะนั้นอักษรที่มันเป็นตัวปิดไม่มีช่องเปิดเลยเนี่ยนะคะเงินก็ไม่เข้าความคิดอื่นก็ถูกปิดไปด้วยโดยปริยายเพราะฉะนั้น การเซ็นก็ควรที่จะเปิดรับหน่อยนะคะก็คือออ่างก็ต้องเซ็นหัวให้มันเปิดนิดนึงให้เหมือนกับตัวพยัญชนะนั่นเลยนะคะก็คือเป็นลักษณะแบบนี้เปิดช่องเพื่อให้การเงินไหลเข้านะคะและเปิดช่องเพื่อที่จะทำให้ ความคิดหรือไอเดียอะไรต่างๆเนี่ยนะคะหลากหลายเข้ามาแล้วเขาก็จะเขาเรียกว่าเป็นน้ำที่ไม่เต็มแก้วสามารถที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆได้อยู่ตลอดเวลานะคะอันนี้คืออักษรออ่างที่ถูกต้องก็คือต้องเซ็นหัวเปิดอย่างนี้อย่าเซ็นกลมเพราะหลายๆคนเซ็นเป็นอักษรกลมๆคนที่ขึ้นอักษรชื่อขึ้นต้นกลมๆอย่างนี้นะคะจะเป็นคนที่กล้าได้กล้าเสียเพราะได้พลังของธาตุทองเข้ามาค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวในเรื่องของลายเซ็นนะคะและชื่อที่ขึ้นต้นด้วยอักษรออ่างนะคะก็จะได้แก่ชื่อผู้ชายก็จะชื่ออัครพลก็ได้นะคะนะคะส่วนผู้หญิงก็จะเป็นชื่ออัชราก็ได้หรืออาทิชาก็ได้ชื่ออาจารย์เดี๋ยวอาจารย์ออกแบบเป็นชื่ออาทิชาแล้วกันเพราะอันนี้เป็นลายเซ็นที่อาจารย์เซ็นอยู่บ่อยๆนะคะ <coughs> อาทิชาออ่างเขียนออ่างให้ตัวใหญ่ไว้ก่อนนะคะ ส่วนตัวอื่นๆก็ อ่า ตามมานะคะออ่างเขียนเปิดเข้ามาปุ๊บนะคะจะเห็นว่าอาทิชามีสระอิด้วยนะคะแต่สระอิอาจารย์ไม่ได้ให้ความสำคัญกับมันนะคะเพราะเลยก็เลยเขียนเป็นแค่ขีดเล็กๆนั่นเองนะคะจะ แต่ยังมีเค้าโครงของคำว่าอาทิชาอยู่จะเห็นได้ว่าปลายสุดท้ายอาจารย์ค่อนข้างกว้างมากเลยอันนี้เป็นชื่อของอาจารย์เองก็พยายามกว้างเนี่ยลักษณะแบบนี้ก็คือเราสามารถสร้างบริวารได้และบริวารก็สามารถที่จะ ช่วยกันประหยัดช่วยกันเก็บนะคะเก็บออมทำให้การเงินเนี่ยดีขึ้นมาได้เพราะฉะนั้นนะคะเวลาเซ็นปุ๊บเนี่ยเราเปิดช่วง ท้ายๆนะคะเพราะว่าอาทิชาสะกดด้วยชอช้างสระอานะคะแต่อาจารย์จะไม่เขียนสระอาเลยเห็นไหมหยุดที่ตัวชอช้างแล้วก็ตวัดชอช้างให้มันสูงขึ้นอันนี้ก็ได้ถึงแม้ว่าจะตัดลดทอนสระตัวไหนไปบ้างแต่ก็ยังคงภาพลักษณ์ที่ความหมายของชื่อว่าชื่ออาทิชาคือยังมองเห็นว่ามันยังเป็นรากเดิมอยู่อันนี้ก็ถือว่าใช้ได้นะคะส่วน ใครที่แบบว่าจะไม่เขียนสระเลยก็ได้ก็ไม่ได้มีข้อ ข้อห้ามนะคะเพราะว่าสระเนี่ยในหลักของวิชาลายเซ็นแล้วถือว่าเป็นปัญหาถือว่าเป็นอุปสรรคต่างๆนะคะที่เข้ามาในชีวิตนะคะแต่ชีวิตคนเราเกิดมามันก็ต้องมีอุปสรรคอยู่แล้วนะคะเพียงแค่ว่าเราจะลดขนาดของอุปสรรคนั้นหรือมองเห็นอุปสรรคนั้นให้มันกลายเป็นเรื่องเล็กได้ด้วยตัวของเราเองโดยการสร้างสระให้มันเล็กลงเท่านั้นเองค่ะนะคะก็อย่าลืมนะคะใครที่ขึ้นต้นชื่อด้วยออ่างอย่าลืมนำเอาเทคนิคแล้วก็ทริคดีๆที่อาจารย์แพทย์นำมาฝากกันแล้วก็ไปลองปรับเปลี่ยนลายเซ็นของตัวเองแล้วคุณก็จะค่อยๆเห็นความเปลี่ยนแปลงไปทีละนิดค่ะ